หายใจลึกๆครับชนหมัดทีหนึ่งครับมาย้ำขามาแย็บเน้นๆเลยปั๊บตรงมาปั๊บตรง อัพมา ต่อยมาต่อยมาศอกศอกปับศอกเข่า เข่าใจเย็นนะใจเย็นเตะซ้ายสลับ ดีอ๊บ ย้ำขาขวา ขวา ต่อย อ่าลองมาชุดทวนหน่อยหนึ่งสองฮุกตรงสลิปตรงเวฟตรงสี่ครับ อีกทีหายใจอัพปั๊บปั๊บฮุกตรงสลิปตรงเวฟตรงสี่หนึ่งสองสามสี่เร็วอ่าย้ำขามาอีกทีนะหายใจอัพ ฮุกตรงสลิปตรงเวฟตรงสี่เร็วเร็วอ่าหายใจแป๊บหนึ่งหายใจแป๊บหนึ่งหายใจ ขวาห้าที หวดเออ สามสี่ ห้าต่อยปึ๊บแรงยังดีแรงยังดีอยู่ซ้ายห้าปึ๊บหวดมา ตรงตัว สี่ ห้าหายใจเต็มสิบหมัดสุดท้ายหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกสิบหมัดนะครับ ปึ๊บ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อยเออโอเค อาการเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับเข้ากล้องนะฮะอาการเป็นไงบ้างครับ
หมดหมด
<laughs>